โดนอุ้มตอนหมอศูนย์อะ เนี่ย หมอศูนย์ หมอศูนย์ตำรวจศูนย์ รีบจัดอะ รีบอุ้มจัดอะ หิวอะหิวโซอะ หิวโซอะ ใช่ผมโดนดักครับสามสามคนมั้งอยู่ตรงผมเลย อยู่ตรงหน้ากระดาษ น่าเจอพวกเราแล้วนะ ไม่เยอะมันไม่เยอะนิดเดียว ใช่นาทีเกิดครับนาทีเกิดหมอศูนย์โดนห้านาที ตำรวจหนึ่ง โดนมันอะ
โอ้อย่ายิงอย่ายิง
สวยเลสมาสวยเราได้นะเนี่ยเราได้เปล่าตรงนู้นน่ะเราได้นะใช่จันทร์อังคารป่ะ จันทร์อังคาร ใช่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  เยอะมันก็เยอะ เพื่อนเราก็ตาย เฮ้ยไม่ต้องชุบกู ไม่ต้องชุบกูไม่ต้องชุบกู ไม่ต้องชุบกูหมอศูนย์ ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ หมอศูนย์หมอศูนย์
ไว้ขยะ อะไรขยะไอเด็กเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดิ้นรนดิไอ้สัส
มานี่ดิเอาเลยปิดตรงรถหน้ากบสองเนี่ย ไม่ให้มันเห็นศพอ่ะตรงนี้ตรงนี้นี่มัน
มันมัน
หมอหนึ่งแล้วนะ
มันอุ้มหมอศูนย์นะมันอุ้มหมอศูนย์นะ
ตอนนี้หมอหนึ่ง
หมอหนึ่งแล้วหมอหนึ่งแล้ว
ไอ้หมอเนี่ยมันเรียกหมอเข้าไอ้หมอไอ้เหี้ยเนี่ยแปลกจัดเลยหมอตัวเนี้ย
เหี้ยงานไวจัดหมอ
ไอ้หมอตัวเนี้ยแปลกจัดเลยไปปุ๊บหมอเข้าเนี่ย
หมอโอชานันเมียนี่หมอหมอโอชา
โอชาเปล่า
เฮ้ยรวมไหนจะให้กูโดดลงไหนให้กูโดดลงไหน
ในเมืองมันเยอะลุงตอนเนี้ยในเมืองมันมันเยอะครับในเมืองมัน
ตอนนี้หมอหนึ่งแล้วนะครับพี่
จะรวมไหนจะรวมกันไหน เซิร์ก
เออตอนนี้เพื่อนแยกกันจัด
มารวมเลยเรียกรวมเลย งั้นกูไปเมืองบนนะ
ก็โดนปรับปะเพราะมันหอแต่ยังไม่มีหมอ
กูโดนดักกระลาดสามคนน่ะ กระลาดกลัวกระลาดกลาง
ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่เราก็ไม่ได้เยอะเลย
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าไม่ใช่หมายถึงตะกี้เนี่ยถ้ากูมองภาพรวมเราเยอะกว่า น่าจะเยอะกว่ามึงต้องรวมอ่ะต้องรวมไม่ได้ถ้ารวมไม่ได้ก็โดน
เยอะกว่าแต่เราน่าจะไม่มีของลงเรายังไม่ได้รี
ไม่งั้นก็ต้องรวมเลเวลถ้าไม่มีของกันอ่ะ
เราไม่มีหอย
ไม่ถ้าถ้ามึงจะรวมมึงเล่นหน้าคุกเลยดีกว่าไหมเซิร์กถ้ามึงจะรวมอ่ะมันก็เอามึงไม่ได้
ตัวหนึ่งร้านหาตัวหนึ่ง
น้องออกมาไม่ต้องเล่นออกมาหนีได้หนี
เรื่องนั้นรวมเลย
มันอุ้มแล้ว
เพื่อนเราโดนห่อแล้ว
อุ้มมันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้วโอเค
ขึ้นไปเมืองบนนะเห็นเห็นศพ
จดไปจดไป
ไหนตา
สะพานมาพี่หน้าสะพาน
หมอแม่งแปลกจัดเลยไอ้เหี้ยหมอ
กูอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
รออะไรอ่ะไฟปุ๊บเด้งเลย
ยังพี่โจ
ใช่ไฟปุ๊บเด้งเข้าปั๊บเลยอ่ะโคตรแปลก
อ๋อรถสีชมพูผมไปดูมาเมื่อกี้
เคสลุงอ่ะมันไม่เด้งนะมันไปแจ้งได้นะ
แต่แต่มันมีหลายเคสที่แบบยังหมอยังไม่มาหอเลยอะ
ว่าพี่ถึงพา
ได้ได้ได้
ไหนมีคนเอ๋อปะ
อีกคนนึงใครอ่ะชื่อปาราอะไรน่ะ
อ๋อนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไอไอคนธรรมดา
พวกเราน้อยจังวะพวกเราน้อยจังวะสัตว์เอ้ย
กูไม่น่ารอด
ไหนกันนี่
ใส่ผมในโรงพยาบาลเลยว่ะ
ไม่ผมไม่ผมว่าบางคน
ใส่ผมในโรงพยาบาลเลยว่ะสุดจัดเลย
ผมโดนเด้งสามสามสี่เคสครับที่ผมเล่น
ไม่ห้ามหรอครับหมอไม่ห้ามหรอ
เฮ้ยถาม อาร์ พี เมื่อวานโดนเหรอตอนออกยี่สิบเคสอ่ะโดนเหรอยูกิ
อ่า
ว่าหมอคือใคร
ผมเดินเอ้ยผมโดนแล้วก็มีน้องเอ๋ออีกคนหนึ่งครับ น่าจะเป็นผมน่าจะโดน
ทำไมมันเด้งมาสองร้อยกว่าเลยอะฝั่งนู้น
มาใส่ผมนะในโรงพยาบาล
ไม่ใจครับ
ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเหรอวะพี่
ผมก็ไม่ได้เข้านะพี่ซื้อหลังนี้ผมก็ไม่ได้เข้านะ
เขาดูผิดเปล่าวะเขาดูชื่อ
หมอกันนะนี่หมอไปรับเคสที่อื่นเนี่ย
ผมกลางหลักกลางเนี่ยเพิ่งส่งผมเมื่อกี้อยู่กลางหลักกลาง
ลงมาเราโดนห้าเคแล้วนะ
เอาไงล่ะเราเริ่มไล่เคสเลยป่ะเริ่มไล่เคสเลย
อย่าเพิ่ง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 
เคสเองไม่ใช่วะพี่เซิร์ฟไม่ถึงห้าสิบนี่
ตอนแรกถึง
ผมโดนผมโดน บี บี ซี คนนึงอยู่แถวเลเบลเก่านะเลเบลเก่านะ
เก่า
มีคนเดียวนะมีคนเดียวนะมีใครอยู่เปล่า
ช่วยยิงอยู่ไหน
แถวเลเบลเก่า
เยอะเหรอวะกูว่ามันไม่น่าเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เรากลัวกันเอง เรากลัวกันเองตอนเนี้ย
มันวิตกกันเองมันเป็นผวาไปเองเนี่ย
งั้นก็ต้อง
อยู่ไหนเลเวลเก่าเดี๋ยวไปช่วยยิง
ทิ้งเลเวลเก่า
เนี่ยเนี่ยผมผมอยู่นี่เนี่ย
พุ่งเลเวลเก่า
นั่งสี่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 
ไม่ไรเซิร์ฟไปไหนอะ
มีรถ
เลเวลล่างมีมันคนหนึ่งนะ
มันมันมันแยกกันอยู่
ไอ้เหี้ยตัวหลุด
มึงมึงเอาเลยมันเป็นตัวหลุดแล้วไอ้เหี้ยรถนั่งสี่อ่ะ
มึงชนะมึงก็ได้ห่อนะ
ไม่ตอนนี้จะรวมไหน ตอนนี้จะรวมไหนเซิร์ฟ
พุ่งมาเลเวลเลเวลเก่าไหมครับ
ไม่ผมอยู่ข้างนอกตอนนี้ผมอยู่โอหารถเบิกอยู่ต้องต้องคนรถอ่ะรวมไปหน่อยดิ
รวมเลเวลเก่าก็ได้ครับเลเวลเก่าเลเวลเก่าก็ได้ครับ
พี่โดเลเวลเก่าอยู่ไหนวะ
เลเวลเก่าเลยเลเวลเก่าเลย
กรุ๊ปใหญ่มันน่าจะมานะเลเวลเก่าอ่ะมันรอให้เพื่อนมันอยู่
ไม่ถ้าจะเอาก็ต้องเอา ถ้าจะเอาก็ต้องเอาเลเวลเก่าอ่ะ ตอนนี้เรามีกันเยอะนะเว้ย ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นถ้าจะหนีอย่างเดียวมันไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้อ่ะ
ไม่เลเวลเลเวลเก่าแล้วก็เซตปืนไปเล่นบนหลังคาเลยเซตปืนมาเลย
ผมอยู่โรงพยาบาลมีใครมารับได้ไหม
เซตปืนมาเลยเซตปืนมาเลย
เฮ้ยเลเวลเก่าผมลงเล่นนะตัวหลุดตัวนึง
โรงพยาบาลอยู่ตรงไหนอะโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวพี่มา
โรงพยาบาลเนี่ย
มารับผมร้านกินหน่อยได้ไหม
เร็วๆรีบเข้ามา
ไม่ล่ามเราเลเวลเก่า
มีเคสเข้า
เร็วออกมาเร็วเร็ว
โรงพยาบาลมันตายสองตัว
ล่างมันไปเยอะนะเลเวลล่าง
เล่นมันแล้วอ่ะมึงห่อ
ตายสองตัวพี่ผมตีตายสองตัว
เออมึงห่อมันด้วยนะมึงห่อมันด้วยนะ
เลเวลเลเวลเก่ามันมาเยอะนะมันมาแล้วนะ
ไม่ใช่ว่ามึงตีแล้วมึงไม่
เรามาไวๆด้วยเราต้องมาไวด้วย
ห่อนะ
เรามาเลเวลเก่ามา
น้ำก็ผมสามตัวนะ
มารีบมาดิรีบมาดิรีบมาดิเลเวลเก่าอ่ะรีบมาดิเพื่อนโดนเนี่ย ไม่รีบมา
รวมรวมเลเวลเก่าแล้วทุกคนขอโดนโดน
พี่ใครว่างไหมพี่มารับผมร้านกิจได้ไหม
เนี่ยเพื่อนเราเออเพื่อนเราเออก่อนเวลาถ่ายรูปไว้
ก่อนเวลา
ก่อนเวลา
เคสแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่เป็นไร
มันโดนปรับเท่าไหร่คนละละคนละสองล้านอ่ะ
สองล้านลง รวมรวมรวมเลเวลเก่ารวมเลเวลเก่า
เพื่อนโดนตีฟรี
โดนทำในเลเวลเก่านะครับ
เพื่อนโดนอ่ะรีบมาดิเอาปืนมาช่วยยิงหน่อย
จดไว้ด้วยเมื่อกี้เคส
ตายหน่อยครับตายไปสองแล้ว แถวไอ้นี่
ห่อด้วยตีมันตายแล้วห่อด้วย
ห่อห่อแล้วอุ้มไปเลย
ห่อมันไปก่อนใครตีมันตายมึงก็เอามันออกไปเลย
มาห่อมันที่สองตัวเนี่ยมันมาลุมผม
ห่อมันไปดิ
คือพ่อเราหมดแล้วปะ
พี่โรสผมเกิดโรงพยาบาลเดี๋ยวมันมาใส่ผมในโรงพยาบาล
เดี๋ยวผมผมกำลังไปช่วยโรงพยาบาลกำลังไปรับไปรับไปรับ
โรงพยาบาลใครอยู่ใกล้อ่ะไปห่อแล้วอุ้มไปเลย
ศพล่วงสองตัวเนี่ยเพื่อนมาเยอะแล้ว
ไอ้ล่วงล่วงล่วงอีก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 
คนขับล่วงคนขับล่วงคนขับล่วง
อ่าส่งมา
เลเวลเก่ามาหน่อยเร็วๆเลเวลเก่า มาเพิ่มอีก
เอาปืนบนรถหน่อยปืนบนรถยิงฟรีจัดเลย
ยามากินยามากินยา
ยานะ
อุ้มเยอะมันอุ้มเยอะมันอุ้มเยอะมามา
มาเลเวลเก่าให้หมดเลยมาเลเวลเก่าให้หมด
ไอพี่เอาตัวปืนบนรถหน่อยปืนบนรถเล่นฟรีจัดเอาปืนบนรถหน่อยเห็นป่ะแท็กอะ
เล่นโรงพยาบาลมันเยอะมาก
ไล่หน่อยไล่หน่อยเบนเบนไล่หน่อยไล่แท็กหน่อย
โรงพยาบาลเก่ากูบอกว่าโรงพยาบาลเก่านี่ไงเลเวลเก่า
ถอนไปเลเวลเก่าเลย
เอ้ยแท็กน้ำเงินหนาวหน่อย
ปิดได้ปิดได้
น้ำเงินน่ะปิดมันหน่อยปืนมัน
มิชชั่น